ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า เราขอเสนอตอนภาคต่อจากตอนที่แล้ว ก็คือว่า skeleton กับซอมบี้ทำผิดใช่ไหมไปพ่นไปปล้นธนาคาร ภาคนี้เราก็เลยจะมาตามดูชีวิตในเรือนจำของทั้งสองว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ห้องก็แคบ แล้วฉันจะอยู่ยังไง จะรอดไหมเนี่ยแล้วนะความคิดชั่ววูบของฉันแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวโดนจับมาเรือนจำเลยอะทุกคน
ไม่ไม่น่าเชื่อจะซอมบี้เลยต้องมาอยู่ในห้องแคบๆเออฉันหิวน้ำขอกินหน่อยแล้วกันคอแห้งน่ะ ฮะ อ้าวมันมันไม่ใช่ที่น้ำกินนี่มันคือโถฉี่โอ้ย my god โอ้ยโล่งผู้คุมเขาหัวเราะอะไรเนี่ย ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่านะ ฉันงงไปหมดแล้ว
เฮ้ย นั่นมัน Enderman นี่นา โดนจับในข้อหาอะไรเนี่ย อย่าบอกนะ ยกกันมาทั้งขโยงของ Minecraft น่ะ
โอ้ยเหงาชะมัดเลยไปหาเพื่อนเล่นดีกว่า เฮ้ย Enderman มาทำอะไรที่โซนของฉันอ่ะ อ่ะ ฉันก็แค่จะมาเล่นด้วยทำไมนายต้องมากวนประสาทด้วยเนี่ย ผู้คุมครับผู้คุมครับ Enderman รังแกผมครับ ช่วยด้วยครับ จัดการทีครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล test ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบไม่งั้นจะโดนลงโทษกลับห้องขังเดี๋ยวนี้นายพิกแมนกับ Enderman
ก็ได้ครับ ผมแค่ออกมาสูดอากาศเฉยๆน่ะ
เฮ้ย ซอมบี้ นายเป็นไงบ้างอะ
เออ ฉันก็สบายดีอ่ะ แล้วนายล่ะอ๋อฉันก็สบายดีเหมือนกัน
ประกาศประกาศให้นักโทษทราบ กรุณาไปที่ห้องอาหารเย็นณบัดนี้ โอ้เจ้าคนนั้นตัวใหญ่ชะมัดเลยกล้ามโคตรใหญ่เลยอะฉันกลัวจังเลย นี่ skeleton นายเห็นคนนั้นไหมอะกล้ามโคตรใหญ่อะโคตรน่ากลัว
ไอ้ฉันเห็นสิ ฉันเหลือบไปมองอยู่น่ากลัวชะมัดเลยอะ
ในระหว่างที่ซอมบี้กับ skeleton นำอาหารมานั่งที่โต๊ะ ก็เหลือบไปเห็น เจ้าคนตัวใหญ่ skeleton ก็ตัวสั่นดิกดิกดิกแกทำยังไงดีอะฉันกลัวฉันขอไปก่อนนะฉันไม่อยากกินอะอะขอโทษครับผม เอาเอานี่ไปทำความสะอาด
โอ้ยผมไม่อยากทำอะครับ
ไปทอมเดี๋ยวนี้ และแล้วตาของ skeleton ก็เขียวเนื่องจากโดนผู้คุมทำร้ายหรือเปล่านะ
เหนื่อยชะมัดเลยทำไมฉันต้องซวยมาโดนทำความสะอาดคนเดียวด้วยเนี่ย แล้วฉันต้องไปทำตรงไหนต่ออ่ะไปห้องนั้นแล้วกัน โห ห้องโคตรรกอะสกปรกมากเลย ใครกันที่มาทำห้องรกขนาดนี้
อย่าบ่นให้มันมากนะเจ้าโครงกระดูก เดี๋ยวแกจะโดนดี
ใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันโดนทำร้าย
โอ้นั่นมันเสียง skeleton นี่นาผู้คุมครับผู้คุมครับ skeleton เพื่อนผมโดนทำร้ายอะครับ
นี่ซอมบี้ฉันกลัวนะ
ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ skeleton
โอ้นายคนเดียวเลยทำไมฉันต้องมาอยู่ในห้องเล็กๆแบบนี้
เนี่ยจะไม่น่าเชื่อนายเลย
ไอ้ซอมบี้นายดูอะไรนั่นสิมันเป็นช่องที่เราสามารถลงไปได้แน่ๆโอ้ยมันเป็นช่องแอร์เราลงไปตรงนั้นกันเถอะ
ได้เดี๋ยวฉันลงไปก่อนนะแล้วแกตามมานะ skeleton
ได้สิเดี๋ยวฉันตามไป
skeleton ฉันเห็นทางออกแล้วเดี๋ยวฉันจะผลักมันออกไปนะแล้วเราก็จะออกไปทางนั้นกัน
ได้สิฉันตามนายไปอยู่แล้ว
Skeleton เรารอดแล้วฉันพาแกหนีออกมาได้แล้ว แกหนีไปไหนไม่ได้หรอกเจ้าสองคนนี้ฉันมาแล้ว
ฉันมาช่วยพวกนายเองฉันจะพาพวกนายหนีไปให้ได้เจ้า skeleton และซอมบี้
ขอบใจมากนะ Enderman ทุกคนตอนนี้ซอมบี้กับ skeleton ได้ออกมาจากเรือนจำแล้วแล้วเขาก็ดันไปเจอกองโทรศัพท์ฟรีแล้วซอมบี้คิดในใจว่า
แล้วตูจะพา skeleton มามาขโมยเงินในธนาคารทำไมจนโดนจับ
เนี่ยทรมานชีพ เอาล่ะทุกคนวันนี้คลิปก็จบแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย